เคสนี้นะครับเป็นลูกค้าของผมเองครับทำประกันชั้นหนึ่งกับผมเนี่ยมาสองปีแล้วครับเบี้ยประกันก็ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับทุนประกันซ่อมรถของคุณพี่ท่านนี้เนี่ยสามแสนบาทวันหนึ่งนะครับภรรยาของคุณพี่ท่านนี้เนี่ยมีเซลล์โทรมาหาครับเป็นตัวแทนของโบรกเกอร์โบรกเกอร์หนึ่งโทรมาขายประกันชั้นหนึ่งราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทด้วยความที่ภรรยาของคุณพี่ท่านนี้นะครับไม่รู้ครับเห็นว่าประกันชั้นหนึ่งราคาแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเนี่ยก็เลยตัดสินใจทำประกันเลยครับแล้วก็ให้ความคุ้มครองเนี่ยต่อเนื่องจากกรมธรรม์เดิมที่กำลังจะหมดอายุเคสนี้ครับปัญหาเกิดครับคุณพี่ท่านนี้นะครับขับรถไปครับแล้วเกิดอุบัติเหตุเสียหลักนะครับลงข้างทางแล้วไปชนกับต้นไม้ก็เลยโทรแจ้งเคลมครับเพราะเห็นว่ารถเขาเนี่ยเป็นประกันชั้นหนึ่งบริษัทประกันนะครับเก็บค่าส่วนแรก สามพัน บาทครับด้วยความที่คุณพี่ท่านนี้นะครับเขาไม่รู้เงื่อนไขในกรมธรรม์ครับก็เลยโวยวายใหญ่เลยครับว่ารถเขาเนี่ยประกันชั้นหนึ่งทำไมต้องเสียเงินค่าส่วนแรกด้วยเนี่ยแหละครับเพราะว่าเห็นแก่ประกันรถยนต์ราคาถูกนะครับก็เลยไม่ได้สนใจว่าเงื่อนไขเนี่ยมีอะไรบ้างตรงนี้นะครับผมเนี่ยไม่รู้ว่าตัวแทนที่โทรมาขายประกันให้กับคุณพี่ท่านนี้เนี่ยได้บอกหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆนะครับตัวเราเองที่ทำประกันเนี่ยเราจะต้องรู้ครับในเงื่อนไขเพราะว่าประกันเนี่ยราคามันถูกกว่าปกติครับประกันชั้นหนึ่งราคา เจ็ดพัน กว่าบาทเนี่ยเราเนี่ยจะต้องเอะใจไว้ก่อนนะครับว่ามันมีเงื่อนไขอะไรหรือเปล่าผมเนี่ยไม่ได้โทษคนที่โทรมาขายนะครับเพราะเขาเนี่ยอาจจะบอกก็ได้ครับแต่ด้วยความที่ตัวคุณพี่ท่านนี้นะครับภรรยาของคุณพี่ท่านนี้เนี่ยเห็นว่าเป็นของถูกครับก็เลยซื้อไว้ก่อนทำไว้ก่อนนะครับเขาอาจจะบอกแต่เราเนี่ยไม่เข้าใจก็ได้นะครับประกันชั้นหนึ่งราคา เจ็ดพัน กว่าบาทนี้นะครับมีนะครับไม่ใช่ไม่มีแคมเปญนี้นะครับก็เป็นแคมเปญที่ดีครับส่วนตัวผมเนี่ยก็ขายอยู่หลายครั้งนะครับแคมเปญนี้ครับแต่เราเนี่ยจะต้องแนะนำบอกลูกค้านะครับว่าค่าส่วนแรก สามพัน บาทเนี่ยลูกค้าจะเสียเงินนะครับก็ต่อเมื่อที่เราเกิดเหตุรถเนี่ยไม่ได้ชนกับรถด้วยกันโดยส่วนใหญ่นะครับตอนที่จะขายเนี่ยลูกค้าเนี่ยจะรู้ครับแต่เวลาชนหรือเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยเขาจะลืมครับเขาจะจำไม่ได้หรอกว่าสิ่งที่เราบอกเนี่ยคืออะไรแคมเปญนี้นะครับ เจ็ดพัน กว่าบาทเนี่ยเป็นแคมเปญที่ดีครับรับรถเนี่ยอายุถึง ยี่สิบ ปีก็ทำได้นะครับเป็นประกันชั้นหนึ่งแคมเปญนี้ทุนประกันซ่อมรถเรานะครับเริ่มต้นที่ หนึ่งแสน บาทจนถึง สามแสน เลยแต่ต้องอย่าลืมนะครับว่าจะมีค่าส่วนแรก สามพัน บาทในการซ่อมรถเราก็คือถ้าเราเนี่ยไม่ได้ชนกับรถด้วยกันแต่ถ้าในกรณีที่เรานะครับไปเฉี่ยวชนกับรถด้วยกันเนี่ยไม่ว่าจะผิดหรือจะถูกนะครับตรงนี้นะครับไม่เสียเงินนะครับต้องเรียนให้เข้าใจก่อนเคสนี้นะครับผมก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะครับเป็นเครื่องเตือนใจเพื่อนๆพี่ๆครับว่าพรบหรือประกันรถยนต์เนี่ยเราเนี่ยทำทุกปีนะครับพรบหรือประกันรถยนต์เนี่ยสำหรับคนที่รักรถนะ ทำทุกปีนะครับ ทั้งพรบและประกันรถยนต์เนี่ยเราเนี่ยจะต้องรู้ครับว่าเราทำกับใครนะครับ เราเสียเงินทำประกันให้กับเขานะครับ ตัวแทนหรือนายหน้าคนนั้นเนี่ยเขาเนี่ยจะต้องให้ประโยชน์กับเราครับ ให้คำปรึกษาเรา และเราเนี่ยจะต้องติดต่อเขาได้นะครับ โดยส่วนตัวผมนะ ผมจะให้เบอร์ลูกค้าอีกหนึ่งเบอร์นะครับ ไม่ใช่เบอร์ที่เราเห็นอยู่หน้าเพจนะครับ ไม่ใช่เบอร์ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะ อีกหนึ่งเบอร์นี้นะครับจะเป็นเบอร์ส่วนตัวครับ ลูกค้านะครับที่ทำประกันกับผมเนี่ยจะติดต่อผมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เคสแบบนี้นะครับ บริษัทประกันเขาไม่ได้หลอกเรานะครับ แต่เราเนี่ยไม่เข้าใจในเงื่อนไขนะ แล้วตัวแทนหรือนายหน้าเนี่ยก็ติดต่อไม่ได้นะครับ เรื่องของเรื่องคุณพี่ท่านนี้เนี่ยติดต่อตัวแทนนายหน้าไม่ได้นะครับ เขาก็เลยโทรมาหาผมเหมือนเดิมครับ เพราะว่าคุณพี่ท่านนี้นะครับ เป็นลูกค้าเดิมของผมมีเบอร์ผมอยู่ ก็ไม่ว่ากันนะครับ อุดมศักดิ์ประกันภัยก็ดูแลต่อนะครับ เคสนี้ไม่มีปัญหาครับ ฉะนั้นนะครับทำประกันเนี่ยต้องดูว่าเราทำกับใครครับ ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ ด้วยความห่วงใยผมอุดมศักดิ์ประกันภัย ถ้าเป็นเรื่องประกันภัยไว้ใจผม